สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งได้พิจารณาร่างแผนการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาอบจ.และนายกอบจ.นะคะ ตามที่สำนักงานการเลือกตั้งได้เสนอ มีมติเห็นชอบในหลักการตามร่างแผนการจัดการเลือกตั้งคือ ให้มีการเลือกตั้งในวันที่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ โดยมีการรับสมัครระหว่างวันที่ สอง ถึงวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นับเป็นข่าวดีสำหรับ อบจ.ทั้ง เจ็ดสิบหก แห่งที่จะได้มีคณะผู้บริหารและสมาชิกสภา อบจ.ในไม่ช้านี้นะคะ เมื่อกกต.ประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งแล้ว ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำอบจ.ซึ่งก็คือปลัดอบจ.นะคะ จะทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำอบจ.โดยความเห็นชอบของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด จะเป็นผู้ประกาศวันเลือกตั้ง และรายละเอียดเกี่ยวกับการรับสมัครตามมาตรา หนึ่งสี่สอง มาตรา สิบสอง และมาตรา ยี่สิบห้า แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ซึ่งพวกเราชาวอบจ.ก็จะต้องเตรียมความพร้อมในการจัดการเลือกตั้ง ช่วยเหลือผู้อำนวยการการเลือกตั้งในการจัดการเลือกตั้งนะคะ ซึ่งในคลิปหน้านี้ทางภูผา Channel นะคะ จะนำคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้ง ทั้งนายกอบจ.และสมาชิกสภาอบจ.มานำเสนอนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ